สบายดีพี่น้องสบายดีเลยว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง มาพบกันส่องบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง เส้นเก่าเส้นเดิมเลยพี่น้อง วันนี้สิพาพี่พาน้องมา มาดูเซ็กย่ออาหารกุ้งมาดู ดูอาหารบ่อกุ้งพี่น้อง มาชมบรรยากาศกับบ่อกุ้งพี่น้องปะ ปั่นจักรยานนี่แหละพี่น้อง นี่แหละ พอพอ พอได้ปั่นอยู่พี่น้องรถคันนี้กะ เห็นว่าพี่น้องบ่อกุ้งทั้งนั้น สิพาพี่พาน้องไปส้มไปส้มเมืองกุ้งพี่น้อง จักจักบ่อหนึ่ง คือเก่าแหละบ่จอยก็สิไปเซ็กย่อ เซ็กอาหารกุ้ง มันกินดีบ่หรือบ่ กินบ่ดีพี่น้องถ้ามันกินบ่ดีมันสิอาหารสิติดย่อ เนี่ยพี่น้องบ่อกุ้งสี่บ่อพี่น้อง ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากติดตามเมืองติดตามส้มเนี่ยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้อง พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้อง คลิปใดคลิปใดดีๆบ่จอยก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เมืองได้ส้มแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่จอย ได้แต่ คันได้เลี้ยงกุ้งมันบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง เด้อพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง เอามาเริ่มต้นแต่พี่ก่อนพี่น้อง เอาไปมึง สิพาพี่พาน้องมาเมืองกุ้ง มาส้มกุ้งเมืองกุ้งพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเขาสะพาน กล่องตกน้ำเลยพี่น้อง ดูนี่ก่อน กล่องตกน้ำ นี่แหละพี่น้องเขาก็สิมาเช็คยอดนี่นี่นี่ มึงอาหารน้ำ เทใส่ปีบแบบนี้พี่น้องนี่ เห็นว่าพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง เฮาก็สิมาย่อนี่แหละตามนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่บ่จอยสิบ่ได้ยกให้บ่มีมือมือถือพี่น้อง บ่มีผู้ใดจับกล้องให้พี่น้องยันกล้องตกน้ำ นี่พี่น้องเห็นบ่กุ้งเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องกุ้งลอย มันมันแดดพี่น้อง เด้ กุ้งพี่น้องเห็นบ่ กำลังกำลังใหญ่พี่น้อง โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่มันขึ้นมากินอาหารพี่น้อง เห็นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หลายอยู่ พุ่นแหละ บ่จอยก็สิ เซ็กไปตามนี่สี่บ่อพี่น้องเซ็กเมื่อเลย มัน ว่าอยากถ่ายให้เมืองดีๆแต่มันบ่มีผู้ จับกล้องให้พี่น้อง อ่ะพี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พอได้มึงได้ส้มพอได้เป็นวิธีเนาะพี่น้อง ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง สบายดี